ปายเบิ้งความคืบหน้าของโครงการปรปุรงสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์นะโดยจะว่าได้รับการสื่อเดือจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะสั่งา่าสุดนะในวันที่12กันยายน2 5ที่ผ่านมานะก็ได้มี มีการเปิดเผยคลิปออกมาเนะาะภายหลังที่ว่าเริ่มสร้างาตั้งแต่เดือนมืงอก่อนหมดละเดี๋ยวเป้าหมายที่ว่าพนจะสร้างให้สำเร็จกันจะเป็นในเดือนตุลา2026เนาะก็ถือว่าใกล้กันแล้วนะสำหรับมูลค่าในการก่อสร้างครั้งนี้จะตกอยู่ที่4 0หนึ่งห้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านเยนนะหรือประมาณ 6, 5, 5, 5, 4, 5, หกห้อยกว่าตึกีบนะฮับเมสาก่อสร้างโดยบริษัทญี่ปุ่นนะก็คือบริษัทฮาซาม่าอันโดทัวโรสเจวีน ภายหลังที่ว่าได้รับการชนะในการประมูลการกอร่อสร้างนะซึ่งว่าโครงการแห่งนี้นะปัจจุบันมันอยู่ในระยะการดําเนินการกอร่อสร้างนะซึ่งว่าหลังจากกอ่อสร้างแล้วจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะจะมีอาคาร3ซีซั่นนะซึ่งว่า,ลายละเอียดไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้เนานะที่ว่าแอดก็เคยได้ให้ออกมาเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันยาวๆกันน้กันเลยปลอยเบิ่งแบบและก็ z มหน้าของสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์หลังจากที่ว่าปรับปรุงสําเร็จ นะจะมีหน้าตาแบบนี้คล้ายๆกับสนามาสากลนะจะเป็นแบบโมเดิร์นก็คือจะกลายเป็นสนามใจกลางของนครลุงจันทร์แอดมนโนภาพหน้าสนามแบบนี้ก็น่าจะขึ้นถึงสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและก็สนามคัมนูของบนะาร์เซโลนาะนติดตามคล้ายๆเอะมันเป็นฟิลแบบนั้นนะอย่างมาจะเห็นทันทีวันนี้เป็นหน้าสนามกีฬาบาเตนะจะแตกต่างจากเดิมไปหลายเติมนะ กลายเป็นสนามใจกลางนครหลวงของสปปลาวที่น่าจับตาเนาะนะครับคนให้ความสนใจหลายพ้อมมากับความทันสมัยและจะเป็นบอลนดนึงดูดเมือชน,นเป็นบอลสร้างเบียกเฮ็ดงานทำแห่งใหม่ให้กับอ่าวงการกีฬาปาเตะเลาวเฮาเน,ะนาะกาติดตามเสนอเกินเนาะหลังจากที่สนามกีฬาเจ้าหนุวงปรับปรุงสําเร็จแล้วเนาะจะเป็นแบบนี้เนาะคือทางกรมกีฬาได้รับสูงกระทรวงศึกษาธิการในกีฬามีการเปิดเผยภาพ ออกมา6-7ภาพเนาะเป็นความตื่นตาตื่นใจให้กับหลายๆคนกันเลยนะ ก็คือก่อนหน้าน,นี้เราทางกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาก็ได้มีการจัดพิธีเคลื่อนย้ายหุบป,ปั้นเจ้าอนุวงศ์ที่ว่าสถิตอยู่หน้าสนามเจ้าอนุวงศ์ย้ายไปอยู่ที่หอมุลเสื้อโอลิมปิกแห่งศาโตร์ขาวเนาะในวันที่9าธันวาคม2 5ั4ที่ผ่านมาเพื่อว่าจะเกี่ยมดำเนินการก่อสร้างการปรับปรุงสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์อย่างเป็นทางการนะในวันที่ส1เอดเดือนมกราคมงกร25ที่ผ่านมานก็มีการเริ่มเนาะเริ่มมีการทุบบริเวณ อัศจรรย์เนาะเริ่มทุบกันแล้วนะแอดก็ได้เห็นคลิปออกมาแต่ว่าประันแนวมาให้เบิ้งเธอเนอะแม่งนี่กันเนี่ยเปการปรับปรุงเนาะก็คือเนาะก่อนหน้านี้รัฐบาลญี่ปุ่นให้การส่วยเหลือล่ามูลค่า4 1 7 1ตึ้อยเย็นเด้นจะเป็นสกุลเงินของญี่ปุ่นเนาะเพื่อนำใช้เขาในการปรับปรุงอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสนามกีฬาเจ้านวงตั้งอยู่ในนครอุจจักร เกิดแในใส่สร้างความสะดวกสบายให้กับนักกีฬาและประชาชนได้เข้ามาสมสัครใจอย่างกวงนะ้างขวางพร้อมทั้งเป็นการประกรอบส่วนเขาในการส่งเสริมเบี้ยค่าการทำการมีส่วนรวมในสังคมของผู้พิการนะก็คือนักกีฬาคนพิการนะและก็จะมีการส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬาละกัวัฒนธรรมในสปอลาวเฮาสนะ เซิเพิร์นก็มีการลงนามเซ็นสัญญากันในวันที่10พฤศจิกายน2003อยู่ที่นครหลวงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะก็คือเพื่อนในเซ็นสัญญามาตั้งแต่ปี2 0 2 3ต้องนั้นเนะินในการปรับปรุงสนามแห่งนี้เพื่อจะมีโครงการนี้เพื่อจะมีจุดประสงค์เพื่อประกอบส่วนเข้าในการแก้ไขความแตกตนโดยผ่านการพัฒนาเขตตัวเมืองและสวนอุดอย่างโดดเดี่ยงนะโดยคำนึงถึงการปกป้องทักษาสาสิ่งแวดล,ล้อมและวัฒนธรรม เพื่อแนใ่ใ่เป้าหมายในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของตัวเมืองตามนโยบายการช่วยเหลือประเทศลาวของญี่ปุ่น ดี๋ยวาไปเบิ้งสนามแห่งนี้กันนะก็คือสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์หนะวมกันมีการเปิดน้ำไส้ตั้งแต่ปี1 9 5 0น่าจะเป็นสนามธมิตของสปปล,ลาวากวาได้เนาะซึ่งสนามแห่งนี้ก็ได้มีบทบาทสาคัญในการพัฒนาวงการกีฬาลาวอย่างต่อเนื่องนเลนยล่ะเดื่องจะว่าสนามแห่งนี้ตั้งอยู่จุดที่วสะดวกสบายใจกลากนง,งนครลุงจันทร์สนามแห่งนี้ถึกสมใสเป็นสนามจัดการแข่งกีฬาและการกิจกรรมต่างๆเป็นประจำ แต่ว่ามอหอประจันมันสุดโซมหลายนะมันจะมีการปรับปรุงขึ้นใหม่นะ